สวัสดีครับ ฟังสบาย กับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง เทพบุตรมารตอนที่สอง รูปที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู ลิ้นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น สัมผัสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย ธรรมารมณ์ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยใจ อันน่ารัก น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ อาศัยความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ หากภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่สรรเสริญ ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพันอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสและธรรมารมณ์ ภิกษุนี้ เรากล่าวว่า ไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกมารครอบงำ เป็นผู้พ้นจากบ่วงมาร ภิกษุนั้น มารผู้มีบาปพึงใช้บ่วง ทำตาม ความปรารถนาไม่ได้ ชีวิตของทุกๆคน ที่เกิดมาในสังสารวัฏ ต่างเคยผ่านการเกิดในภพภูมิต่างๆมาแล้วทั้งนั้น ทั้งชีวิตในระดับสูง ระดับกลาง และ ระดับล่าง ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้ามหาจักรพรรดิ หรือเป็นยาจกเข็นใจ เพราะชีวิตมีการขึ้นลง แปรตามอำนาจแห่งบุญและบาป ที่ได้ก่อขึ้นในภพชาตินั้นๆ ถ้าทำบุญไม่มาก ก็จะได้รับผลที่ดี เสวยสุขในสุคติภูมิ ชีวิตจะประสบแต่สิ่งที่ดีงาม ถ้าทำบาปอกุศลไว้มาก ก็จะต้องไปเสวยวิบากแห่งกรรมในอบายภูมิ ไม่ว่าใครก็ตาม จะหลีกหนีกฎแห่งกรรมไปไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเราเกิดมาแล้ว ต้องสร้างแต่ความดีอย่างเดียวเท่านั้น เพื่อความรู้ เพิ่มความบริสุทธิ์ บริบูรณ์ให้แก่ตนเอง วิธีที่จะทำความบริสุทธิ์ได้อย่างดีที่สุด คือการหมั่นปฏิบัติเข้าถึงธรรม ทำใจให้หยุด ทำใจให้นิ่งบ่อยๆ ทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ชีวิตของเราก็จะสมหวัง และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขเสมอ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ใน ทุติยมารปาสสูตรว่า รูปที่พึงรู้แจ้งด้วยจักษุ เสียงที่จะพึงรู้แจ้งด้วยหู กลิ่นที่จะพึงรู้แจ้งด้วยจมูก รสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยลิ้น สัมผัสที่จะพึงรู้แจ้งด้วยกาย ธรรมารมณ์ที่จะพึงรู้แจ้งด้วยใจ อันน่ารัก น่าปรารถนา น่าใคร่ น่าพอใจ อาศัยความใคร่ ชวนให้กำหนัดมีอยู่ หากภิกษุไม่เพลิดเพลิน ไม่สรรเสริญ ไม่หมกมุ่น ไม่พัวพันอยู่ในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสและธรรมารมณ์ ภิกษุนี้เรากล่าวว่า ไม่ไปสู่ที่อยู่ของมาร ไม่ตกอยู่ในอำนาจของมาร ไม่ถูกมารครอบงำ เป็นผู้พ้นจากบ่วงมาร ภิกษุนั้น มารผู้มีบาป พึงใช้บ่วง ทำตามความปรารถนาไม่ได้ มารคือผู้ขัดขวาง การทำความดี เช่น เทวบุตรมารมีตัวตนจริงๆ ไม่ใช่เป็นแค่นามธรรม อย่างที่คนธรรมดาสามัญคิดกันเท่านั้น ว่ามารคืออาสวะกิเลสที่เป็นความโลภ ความโกรธ ความหลง จับต้องไม่ได้ มารที่เป็นกิเลส ท่านเรียกว่ากิเลสมาร แต่ที่เป็นเทวบุตรมารหรือพญามารมีตัวตนจริงนั้น เราจะรู้เห็นต้องเข้าถึงวิชาธรรมกาย ก็จะเห็นตัวจริง เขาจะคอยขัดขวาง การกระทำความดีของเรา และคอยบังคับบัญชาไม่ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ โดยจะส่งกระแสกิเลสเข้ามาบังคับจิตใจมนุษย์ โดยเฉพาะผู้ที่เอาใจออกห่างจากศูนย์กลางกาย จะเปิดช่องให้กิเลสมารเข้ามาแทรกได้ง่าย ในขณะเดียวกัน เขาจ้องหาโอกาสช่วงชิงอยู่ตลอดเวลา และจะทำงานกันไม่ได้หยุดเลย มีอานุภาพมาก ถึงขนาดยกพลมามืดฟ้ามัวดิน เพื่อแย่งชิงบัลลังก์ของพระบรมโพธิสัตว์ของเรา ก่อนที่พระองค์ท่านจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหล่าทวยเทพพยดา ทุกเหล่าชั้นฟ้าที่ลงมาห้อมล้อม ครั้นเห็นพญามารและเสนามารยกพลมามากมาย อย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ต่างพากันหลบหนีเอาตัวรอด ไปแอบอยู่ขอบจักรวาล ในพระไตรปิฎกบางตอนกล่าวไว้ว่า มารสามารถดลใจให้คนทั้งเมือง เกิดความลุ่มหลง และไม่ใส่บาตรพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์ตลอดถึงสามเดือน เพราะฉะนั้น เมื่อกล่าวถึง มารผู้ขัดขวาง ความดีนั้น จึงไม่ใช่เพียงเป็นนามธรรม หรือยกขึ้นมากล่าวเป็นเพียงบุคลาธิฐานเท่านั้น ในทางโลกนี้ยังมีความลี้ลับที่เรายังไม่รู้แจ้งเห็นจริง อีกมาก ที่เราคอยพวกเราไปพิสูจน์ตอนนี้ มาเรียนรู้เรื่องราวของสววัตตีมารเทพบุตรกันต่อ ที่เคยเล่าไว้ว่า ในอดีตสมัยที่วสวัตตีมาร เป็นมนุษย์ท่านเคยสั่งสมบุญชนิดชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อให้ได้ทำบุญ กับพระพุทธเจ้า พระนามว่ากัสสปะ ซึ่งเสด็จออกจากนิโรธสมาบัติ ผลบุญในครั้งนั้น ส่งผลให้ท่าน เวียนว่ายตายเกิดในสุขภูมิสุคติภูมิเรื่อยมา ครั้นมาในภพชาตินี้ เนื่องจากท่านยังต้องตกอยู่ในห้วงของกิเลส และยังเป็นปุถุชนอยู่ จึงเกิดความเห็นผิด ท่านบังเกิดเป็นเจ้าแห่งหมู่มาร ในชั้น ปรนิมมิสวัตดี แต่นับว่า วสันวดีมาร ยังโชคดี ที่ได้ยอดกัลยาณมิตรคือพระอุปคุป ซึ่งเป็นพระอรหันต์ปราบทิฏฐิมานะจนสิ้นฤทธิ์ ทำให้ท่านเปลี่ยนกลับมานับถือ พระพุทธศาสนา และยังหวังที่จะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า เรื่องมีอยู่ว่า เมื่อพระบรมโพธิสัตว์ได้ตรัสรู้ธรรมแล้ว ท้าววสตีมาร ผู้ถูกอำนาจของพญามาร ซึ่งเป็นทาสธรรมฝ่ายดำครอบงำ ทำให้มีจิตคิดแข่งดี คอยขัดขวางงานแผ่พระศาสนา ของพระพุทธเจ้าเรื่อยมา ก็ติดตามรังควาน ด้วยวิธีการต่างๆ แต่ก็มิได้ ล่วงเกินทำบาปหนักถึงขนาดเป็นอนันตริยกรรม หลังพุทธปรินิพพาน เมื่อพระพุทธเจ้า เมื่อพระพุทธศาสนาล่วงผ่านไปได้ สองร้อยปีเศษ พระเจ้าอโศกมหาราช ทรงมีพระราชศรัทธาอุตสาหะ สร้างพระสถูปเจดีย์ แปดหมื่นสี่พัน องค์ ทรงปรารถนาจะทำการฉลองอย่างมโหฬาร โดยใช้เวลาฉลองเจดีย์นานถึง เจ็ดปีเจ็ดเดือนเจ็ดวัน ให้สมกับพระราชศรัทธาซึ่งฝังแน่นอยู่ในพระทัย ฝ่ายพระสงฆ์ผู้รู้มีฌานต่างก็รู้ด้วยญาณทัศนะว่า งานฉลองพระเจดีย์อันยิ่งใหญ่ครั้งนี้ จะมีพญาสวัตตีมารมาขัดขวางและทำอันตรายต่องานเฉลิมฉลองครั้งนี้แน่นอน แม้นพระภิกษุบางองค์ในสังฆมณฑลจะทรงอิทธิฤทธิ์ แต่ก็รู้ว่าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพญามาร จึงพร้อมใจกันส่งภิกษุสองรูปผู้ได้อภิญญาชั้นแรกพื้นปฐพีไปอาราธนาพระอุปคุตเถระให้มาช่วยปกป้องผองภัยในครั้งนี้ ซึ่งในตำราได้มีพุทธยากรปรากฏเอาไว้ว่า สืบไปในภายภาคหน้า จะมีภิกษุรูปนามว่าอุปคุตเถระจักปราบท้าวสวัตตีมารให้ละพยศอันชั่วร้ายและพ่ายแพ้ แล้วจะให้ท้าวเธอกล่าวปฏิญาณปรารถนาพุทธภูมิ พระมหาเถระเจ้ารูปนี้ ท่านเป็นผู้มีปกติปลีกวิเวก
นมสูตรที่ดีที่สุดที่แม่ผ่าคลอดเลือก
มักน้อยสันโดษ ท่านมักจะเข้าอโปกสิณ ทำให้ห้วงมหาสมุทรเป็นที่โล่งๆว่างๆ แล้วเนรมิตปราสาทที่สำเร็จด้วยแก้วเจ็ดประการ ประดิษฐานในท้องมหาสมุทร นั่งเข้านิโรธสมาบัติ อยู่ในท่ามกลางรัตนปราสาท นานๆจะออกมาสู่โลกภายนอก เพื่อแสวงหาภัตตาหารมาขบฉัน พอประทังชีวิต หล่อเลี้ยงกายหยาบให้ดำรงอยู่ได้ ท่านจึงเป็นผู้มีร่างกายผายผอม เนื้อตัวสะพรั่งด้วยเส้นเอ็น แต่ท่านมีร่างกายที่แข็งแรง ผิวพรรณวรรณะเปล่งปลั่งผ่องใสมาก เพื่อนสหธรรมิกจึงให้ฉายาท่านว่า พระกีสนา อุปคุปเถระ เมื่อพระภิกษุสองรูปผู้ทรงอภิญญา ได้ชำแรกพื้นปฐพี มานิมนต์ท่านถึงที่อยู่ แล้วอาราธนาท่าน มาสู่ที่ประชุมสงฆ์ พระอุปคุตรับคำแล้ว พร้อมกับสั่งภิกษุสองรูป ล่วงหน้าไปก่อน ส่วนท่านจะตามไปทีหลัง แต่เนื่องจากท่านเป็นผู้ชำนาญในฤทธิ์มาก แม้นไปทีหลัง แต่ก็ไปถึงก่อน แต่ได้เข้าไปกราบพระมหาเถระ ในท่ามกลางมหาสมาคม ที่ประชุมสงฆ์ ได้ประกาศอาญาสงฆ์ ลงทัณฑกรรมโดยแจ้งโทษว่า ท่านอุปคุตมิได้ลงสามัคคีอุโบสถ กับภิกษุสงฆ์เลย มาหาความสบายอยู่แต่ผู้เดียว มิได้เฉลียวใจว่า พระบรมศาสดาทรงตำหนิเพราะมิได้เคารพในสงฆ์ ควรที่สงฆ์จะลงทัณฑกรรมแก่ท่าน พระเถระเป็นผู้ว่าง่ายอยู่แล้ว พร้อมที่จะทำหน้าที่ตามกติกาสงฆ์ จึงน้อมรับทัณฑกรรมนั้นด้วยความยินดี เมื่อพระอุปคุตรับทัณฑกรรมจากสงฆ์ คือให้ท่านป้องกันไม่ให้พญามาร มาทำอันตราย ในกองการกุศลของพระบรมกษัตริย์ได้ ท่านฟังแล้วก็รับคำมั่นที่จะปกป้อง มิให้ใครมาขัดขวางงานฉลองพระเจดีย์ ของพระเจ้าอโศกมหาราช ผู้จะยก ผู้จะยอยกพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป ครั้นถึงวันเปิดงานพระเจ้าอโศกมหาราช เสด็จมาที่ลานพระมหาเจดีย์ ซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์จำนวนมาก สโมสรสันนิบาตกัน เพื่อจะสักการะ พระมหาเจดีย์ ฝ่ายพญาสวัสตีมารรู้ว่า พระเจ้าอโศกมหาราช จะทำการบูชาใหญ่ จึงตั้งใจมาทำลายพิธีงานมงคล คิดแล้วก็ลงมาจากสวรรค์ ชั้นปรนิมมิสวัตดี บันดาลด้วยฤทธิ์อำนาจให้เกิดพายุใหญ่ เพื่อดับประทีปบูชา ฝ่ายพระอุปคุตเถระ ผู้ทรงอานุภาพ ซึ่งเข้าสมาบัติจนชำนาญตั้งท่าคอยอยู่แล้ว รู้ด้วย ญาณทัศนะ ที่ผ่องแผ้วว่า ท้าว สวัสตีมารตั้งใจจะมาทำลายพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ จึงอธิษฐานบันดาลให้พายุใหญ่ของพญามารอันตรธานหายไป เมื่อพญามารบันดาลฤทธิ์สิ่งใดให้ปรากฏ พระมหาเถระก็ใช้ฤทธิ์ทำลายล้างจนหมด แม้พญามารจะบันดาลหาผลทรายกรดที่ร้อนแรง เหมือนเปลวเพลิง ให้ตกลงมาทั่วอาณาจักร บริเวณประรำพิธี พระมหาเถระก็ใช้ฤทธิ์หอบเอาผลทรายกรดนั้น ออกไปทิ้งนอกจักรวาลจนหมดสิ้น ส่วนผลการต่อสู้ระหว่างผู้มีฤทธิ์ของตัวแทนพระและฝ่ายมารจะเป็นอย่างไรนั้น ต้องติดตามในคราวหน้า ขอให้ทุกคนหมั่นฝึกใจของเราให้หยุดนิ่ง จะได้ไม่หลงไหลในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอันเป็นบ่วงแห่งมาร ไม่ถูกเครื่องผูกแห่งมารจองจำ อีกทั้งจะได้เป็นผู้มีฤทธิเดช บังเกิดเป็นจิตตานุภาพ ดุจดังพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาทั้งหลายกัน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ